สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการลบจำนวนที่มีการกระจายกันนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ การลบจำนวนนับทำได้โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มลบจากหลักที่อยู่ขวาสุดก่อน แล้วนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบ ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปที่อยู่ทางซ้าย มารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อน แล้วจึงหาผลลบนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โจทย์ในข้อนี้คือรถจักรยานยนต์ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รถกระบะราคา เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคารถกระบะต่างจากราคารถจักรยานยนต์เท่าใด จากการอ่านโจทย์นะครับ เราก็จะได้ว่าจำนวนนี้คือตัวตั้งนะครับ เพราะว่ามันมีค่ามากกว่านะครับ จำนวนนี้คือตัวลบนะครับ อันดับแรกนะครับ เขียนตัวตั้งลงไปครับ รถกระบะราคา เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อไปเขียนตัวลบลงไปครับ รถจักรยานยนต์ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากโจทย์ในข้อนี้นะครับ เราก็จะสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีการลบนั่นเองครับ โดยเราก็จะเริ่มลบในหลักที่อยู่ขวาสุดก่อน นั่นก็คือหลักหน่วยนะครับ อ่ะ มาดูกันเลย ศูนย์หน่วยลบศูนย์หน่วยเหลือเท่าไหร่ครับ ก็เหลือศูนย์หน่วยนะครับ ต่อไปดูหลักสิบนะครับ ศูนย์ สิบ ลบเก้าสิบ ศูนย์ สิบ ลบเก้าสิบ ได้ไหมครับ ตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบนะครับ ตามหลักการบอกว่าจะต้องกระจายจากหลักที่อยู่ทางซ้ายนะครับ ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายในข้อนี้คือหลักร้อยนะครับ แต่หลักร้อยในข้อนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์ ดังนั้นเราจะต้องกระจายจากหลักพันมาให้หลักร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดพัน กระจายมา หนึ่งพัน เหลือ หกพัน นะครับ หนึ่งพัน กระจายมาให้หลักร้อยก็ได้ สิบร้อยใช่ไหมครับ ตอนนี้มี สิบร้อยแล้วนะครับ สามารถกระจายมาให้หลักสิบได้แล้วนะครับ กระจายจาก สิบร้อยเหลือ เก้าร้อย นะครับ จาก ศูนย์ สิบ ก็เป็น สิบ สิบ นั่นเองครับ เมื่อเราได้เป็น สิบ สิบ แล้วนะครับ เราก็จะสามารถลบได้นะครับ สิบ สิบ ลบออก เก้าสิบ ก็เหลือ หนึ่ง สิบ นั่นเองครับ ต่อไปดูที่หลักร้อยนะครับ ตอนนี้หลักร้อยมี เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย ลบออก เก้าร้อย ก็เหลือ ศูนย์ร้อย ครับ ต่อไปดูหลักพันครับ ตอนนี้ หกพัน ลบ ห้าพัน เหลือ หนึ่งพัน นะครับ ถัดไปที่หลักหมื่นครับ หลักหมื่นคือ สามหมื่น ลบ สี่หมื่น นะครับ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราจะต้องกระจายจากหลักแสนมาให้หลักหมื่นนะครับ จาก เก้าแสน กระจายมา หนึ่งแสน ก็เหลือ แปดแสน นะครับ กระจายมา หนึ่งแสนนะครับ มาให้หลักหมื่นก็แสดงว่าได้มา สิบหมื่นใช่ไหมครับ สิบหมื่นมารวมกับ สามหมื่นที่มีก็กลายเป็น สิบสามหมื่นนะครับ ดังนั้น สิบสามหมื่นเอาออก สี่หมื่นเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ เก้าหมื่นนั่นเองครับ และหลักแสนไม่มีตัวลบนะครับ ก็เขียน แปดแสนลงไปได้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่า ราคารถกระบะต่างจากราคารถจักรยานยนต์ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสิบ บาทนั่นเองครับ ตัวอย่างข้อถัดไปนะครับ มีอยู่ว่าคณิตต้องการซื้อบ้านราคา สามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท เขามีเงินอยู่แล้ว หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท คณิตต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าใดจึงจะซื้อบ้านหลังนี้ได้ จากการอ่านโจทย์จำนวนนี้คือตัวตั้งนะครับ ส่วนจำนวนนี้คือตัวลบนะครับ อันดับแรกเขียนตัวตั้งลงไปเลยครับ ตัวตั้งคือ สามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ อันดับต่อไปเขียนตัวลบลงไปครับ ตัวลบคือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นั่นเองครับ โจทย์ในข้อนี้นะครับ เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีการลบนั่นเองครับ โดยเริ่มลบจากหลักหน่วยนะครับ ศูนย์หน่วยลบศูนย์หน่วยก็เหลือ ศูนย์นะครับ ต่อไปหลักสิบนะครับ ศูนย์ สิบ ลบ ศูนย์ สิบ ก็เหลือ ศูนย์ สิบ เช่นเดิมนะครับ ต่อไปดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยในข้อนี้คือ สี่ร้อย ลบ เก้าร้อย ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราจะต้องมีการกระจายจากหลักพันมาให้หลักร้อยนะครับ จาก เก้าพัน กระจายไป หนึ่งพัน เหลือ แปดพัน นะครับ จาก สี่ร้อย นะครับ ได้รับมา หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็คือ สิบร้อย นะครับ สิบร้อย มารวมกับ สี่ร้อย ก็เป็น สิบสี่ร้อย นั่นเองครับ ตอนนี้ตัวตั้งมากกว่าตัวลบแล้วนะครับ สามารถลบได้นะครับ สิบสี่ ลบออก เก้า นะครับ ก็เหลือ ห้า นั่นเองครับ ต่อไปดูหลักพันนะครับ หลักพันคือ แปดพัน ลบ เจ็ดพัน เหลือ หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปดูที่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นคือ เจ็ดหมื่น ลบ เก้าหมื่น นะครับ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะครับ ดังนั้นจะต้องกระจายจากหลักแสนนะครับ มาให้หลักหมื่นนะครับ กระจายจากหลักแสนมา หนึ่งแสนนะครับ จาก หกแสน ก็เหลือ ห้าแสน นะครับ จาก เจ็ดหมื่น ได้รับมา สิบหมื่น ก็เป็น สิบเจ็ดหมื่น นะครับ สิบเจ็ดหมื่น เอาออก เก้าหมื่น นะครับ ก็เหลือ แปดหมื่น นั่นเองครับ ต่อไปดูที่หลักแสนนะครับ ตอนนี้มีอยู่ห้าแสนนะครับ จะต้องเอาออกเจ็ดแสนนะครับ ซึ่งตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะครับ เราจะต้องมีการกระจายจากหลักที่อยู่ทางซ้ายนะครับ นั่นก็คือหลักล้านนะครับ กระจายมาหนึ่งล้านนะครับ จากสามล้านก็เหลือสองล้านนะครับ จากห้าแสนที่มีอยู่ได้รับมาหนึ่งล้าน หนึ่งล้านคือสิบแสนนะครับ สิบแสนมารวมกับห้าแสนก็กลายเป็นสิบห้าแสนนะครับ สิบห้าแสนมากกว่าเจ็ดแสนแล้วนะครับ จึงสามารถลบได้นะครับ ดังนั้น สิบห้าลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือแปดนั่นเองครับ และหลักล้านนะครับ สองล้านลบหนึ่งล้านเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหนึ่งล้านนั่นเองครับ หน่วยเป็นบาทนะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ คณิตต้องหาเงินเพิ่มอีก หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จึงจะซื้อบ้านหลังนี้ได้นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเรื่องการลบที่มีการกระจายนะครับ นักเรียนไปฝึกฝนนะครับ ในโจทย์ในข้ออื่นนะครับ เพื่อฝึกทักษะในการลบนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ